โอ้โห ส้มโอนะคะ ร่วงหมดเลยค่ะ โอ้ย กลัวต้นผักหวานหักจังเลย เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าต้นผักหวานจะหักไหมเนาะนี่
คือเอาส้นพ้าฟันแล้วประดา
ฮะ
คือส้นพ้าฟันนี่ละ
ไม่เผลอ
เอาไม่เฮา
บ่ อ๋อ คือเอาสันมันฟันบ่
เอาล้างน้ำมันฟันเลยแล้วก็คือเอาสันมันฟัน
เออ มันมีเฮา มันนั่นก้านมะพร้าวมันแข็ง ก้านมะพร้าวตัวมันฟันยากนะกะฮิตัดเนาะครับ โอ้ย หล่นแล้ว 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 เอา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  ป้าดาเคยฟันละฟันยากแล้ว เอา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 โอ้ วิ่งลงห้วยหมดเลยค่ะ เหลืออีกแสงหนึ่งหมดพอดี เหลือรุ่นใหม่ เอา เอา น่าเสียดายเนาะ ไม่ได้ขึ้นตอนมันอ่อน อันนี้มันแก่แล้ว โอ้ย โห วิ่งมาถึงนี่เลย ดูลูกมะพร้าวค่ะ ลูกใหญ่มากนะคะเนี่ย ใหญ่จริงๆค่ะ โอ้โห ใหญ่จริงๆค่ะ มดบ่วันนี้ เออลงมาเลย ลงไปดูมะพร้าวกันค่ะ มะพร้าวของแม่ดานี้จะลูกใหญ่สุดๆนะคะเอาพาลงมาแล้วบ่ เออโยนลงมาเลย ว่าเท่าไหร่อันนั้นบ่ นี่นะคะลูกมะพร้าวโอ้ย ใหญ่มากค่ะ นี่เขาเรียก มะพร้าวไฟเนาะ มันจะ ลูกใหญ่สีแดงๆนะคะ ลงไปดูข้างล่างกันค่ะ ส้มโอหล่นไปตั้งหลายลูกนะคะเพราะว่า มะพร้าวหล่นลงมาทับเนาะ น่าเสียดาย ยังไม่ทันแก่เลย สาธุ กองเต็มอยู่ค่ะ ดูก่อน แก่หรือยัง โอ้โหแก่หมดแล้วนะคะ มาเก็บมันไปไหม ดูส้มโอหล่นหมดเลยค่ะส้มโอเนาะ น่าเสียดายนะคะ มะพร้าวหล่นทับ ยังไม่ทันได้แก่เลย มีแต่มะพร้าวมีแต่ส้มโอ กองเต็มอยู่นะคะมันร่วง อันนี้ผักในสวนของแม่ดานะคะนี่ สวนหลังบ้านไม่ใช่สวนหรอกค่ะหลังบ้านค่ะ นี่นะคะยอดใหญ่ๆเลยนะคะผัก ถ้าเราอยากกินก็เก็บกินได้เลยนะคะปลูกโดยธรรมชาติแท้นะคะ ถ้าอยากจะกินลวกผักก็เดินลงมาหลังบ้าน
โอ้โดนไปได้ก่อนเงี้ยเงี้ยสุดเลย
ร่นมาละส้มโอกะ
ไปว่าเป็นฮะเป็นเห็นเป็นน้อยๆก็จับได้ที เนี่ยมันเป็นบ่
ต้นมะต้นผักกูดนี่ก็ปลูกง่ายเป็นอยู่ที่น้ำยังเป็น ต้นผักกูดนี่ก็ปลูกง่ายค่ะนี่ ถ้าเรามีหลังบ้านที่มี มีน้ำหรือว่ามีคลองน้ำนะคะมีคลองน้ำเอาไปปลูกได้ค่ะ หรือว่า ผักอัน ยัง ผักน้ำ ผักน้ำนี่ก็ปลูกได้เหมือนกันนะคะแต่อันนี้มันรกเนาะ มันจะต้นใหญ่นะคะต้นใหญ่ยอดใหญ่นะคะ เก็บกินได้อันนี้หญ้าแม่ดาจะปลูกไว้ให้วัวเนาะ ปลูกไว้ให้วัวกิน เสียดายแต่มะพร้าวนี่แล้วแก่หมดแล้ว น้ำหลันมาละ เอาไปทำขนม ส่วนส้มโอ ปาดหมักส้มโอ ต้นกระสีฮัก นี่นะคะ อันนี้ก็ลูกเตี้ยมากค่ะนี่ ยังไม่แก่นะคะ ยังไม่แก่เนาะ ปาดที่ถูกเบิ่งแน่ แต่ละหน่วยเนาะ อันนี้ก็สิฮักแล้วค่ะนี่ สิฮักคือกัน มันหนักโพด มันหนักโพด มันหน่วยใหญ่โพดนี่ อันนี้ก็กองแล้วนี่ กองจนสิหักแล้วอันนี้ก็ เบิ่งแหน่ ปาดโถหมักสมโอบ้านไผหน่วยใหญ่กระโดกกระเดีย เบิ่งแหน่พี่น้อง แต่ละหน่วย สองกิโล หนึ่งลูกนะคะ สองกิโลเนาะ นี่ จนสิหักแล้ว คุณเบิ่งแน่เจ้า โอ้ยตกหลุมปาดที่โถ เดินมาเดินมาตกหลุมเลย โอ้ยเนาะ ย่างบ่ระวังเนาะ มันก็ตกหลุมซะแล้ว ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แม่ดากกกอกด้วยนะคะ นี่นะคะมะพร้าวเนาะ ลูกใหญ่มาก
หาบ่เห็นมันปิวมาผี